สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมช่างอาซา Bom Racing นะครับ คลิปนี้ก็จะมาถ่ายดูสภาพก่อนผ่าสภาพตอนมานะครับ ตัวนี้เป็นปลายของ Wave ร้อยยี่สิบห้าตัวเก่านะครับผมเป็นปลายเงานะครับผม ตัวปลายเนี่ยเป็นปลายเดิมๆยังไม่ได้ผ่ามานะครับผมแล้วก็ เดิน คอสวมมาแล้วนะครับผมเชื่อมคอสวมมาแล้วแล้วก็ เชื่อมจุกปลายท่อสแตนเลสมาแล้วนะครับผม ตัวนี้ส่งมาผ่าหมกธรรมดานะครับผมลูกห้าหกนะครับผมจะจัดให้นะครับผมหมกธรรมดานะครับส่วนภายในตัวปลายนี้ก็คือเดิมๆนะครับไส้เดิมยังอยู่นะครับผมผมส่องดูละนะครับไส้เดิมยังอยู่แต่ว่าแป๊บตรงนี้เขาตัดออกไปแล้วนะครับผมที่มันอยู่ระหว่างตรงนี้นะฮะตัดออกไปแล้วนะครับผม เพราะว่าเขาต้องเอ่อ เชื่อมคอสวมนะครับผมเขาเลยน่าจะเอาออกเพราะว่าผมส่องจากคอสวมแล้วมองไปด้านในนะครับผม แต่ว่าไส้เดิมๆยังมีอยู่นะครับผมต้องผ่าออกนะครับแล้วก็ตัวนี้เอ่อไส้ตะแกรงทั้งใบนะครับผมแล้วก็ยัดใยแก้วนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไส้ด้านในเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับโอเคครับผม โอเคครับผมก็มาดูไส้ด้านในของปลายเดิม นะครับ Wave ร้อยยี่สิบห้าตัวเก่านะครับผม ก็ไส้มันก็เอาออกมาทั้งชุดละนะครับผมเนี่ย ครับ ตัวกระบอกก็ไม่มีอะไรละนะครับผม มีอะไรละโล่งๆแล้วนะครับ แล้วก็ฝา ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับผม นะแล้วก็ ตัวด้านล่างนี้ก็โล่งๆมันมีอะไรนะครับผม นะ อ่าโอเค นะครับผม คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปตอนยัดใยแก้วนะครับผมเดี๋ยวผมต้องทำไส้เป็นตะแกรงนะครับไอ้ตรงนี้ อ่าตรงนี้ต้องทำไส้เป็นตะแกรงนะครับ อ่า แล้วก็ทำยาวมาจนถึงฝาเลยนะครับผม โอเคก็รอติดตามชม คลิปต่อไปแล้วกันนะครับโอเคครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมช่างอาซา Bom Racing นะครับคลิปนี้ก็จะมาถ่ายดูตอนยัดใยแก้วนะครับผมตัวนี้เป็นปลายของ Wave ร้อยยี่สิบห้าตัวเก่านะครับผม ส่งมาผ่าหมกธรรมดานะครับผมลูกห้าหกนะฮะ ก็ อ่าให้ดูใยแก้วนะครับเดี๋ยวด้านล่างเดี๋ยวผมแหวกให้ดูนะครับ อ่า ตามนี้นะครับผม ตรงนี้พับเอาไว้นะครับผม พับใยแก้วม้วนเข้าไปอ่าม้วนเข้าไปด้านในนะฮะ เพื่อเวลา อ่าใยแก้วมันจะได้ไม่ตีออกมานะครับผม ก็เลยม้วนเอาไว้อย่างนี้นะเนี่ย ม้วนอย่างนี้นะเอาปลายเข้าไปด้านในฮะเอาปลายแบบ เข้าไปด้านใน นะครับแล้วก็จะได้ใยแก้วมันจะได้รัดกันเองนะครับเป็นแบบนี้ นะ โอเคด้านล่างครับผม อ่าดูด้านล่างนะฮะ เนี่ยใยแก้วนะครับผมยัดได้แล้วนะครับ อันนี้ใยแก้วนะครับผมเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่อากาศนะฮะอ่ะเนี่ยใยแก้วนะครับ ไม่โฟกัส เนี่ยใยแก้วนะครับผม อ่ะเนี่ยใยแก้วนะครับ ยัดให้แล้วนะครับผม โอเค ก็ คลิปอ่าไม่โฟกัสอีก ก็คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปตอนที่ งานเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวงานเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับ เป็นการส่งงานเลยนะครับผม แล้วก็คนไหนสนใจนะครับผม อยากจะส่งมาให้ผมพาให้ก็ทักมาได้นะครับผมเพจ Tsar Bom Racing นะครับโอเคครับผม คลิปต่อไปเลยแล้วกันละครับโอเคครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมช่างอาร์ต Tsar Bom Racing นะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวปลายผ่าตัวนี้นะครับผม ปลายตัวนี้นะครับเป็นปลายของ Wave ร้อยยี่สิบห้าตัวเก่านะครับ เป็นปลายเงานะครับ ส่งมาให้ผมผ่าหมกธรรมดาให้นะฮะ ขนาดลูกนะฮะ ก็คือห้าหกนะครับ ห้าสิบหกมิลนะครับ เครื่องเขาทำมานะครับผม โอเค ก็ไส้เป็นไส้ตะแกรงทั้งใบนะครับ ยัดแก้วทั้งใบ นะครับ อ่า แล้วก็คอสวมนะครับ เขาทำมาแล้วนะครับผม เป็นขนาดยี่สิบแปดมิลนะครับผม ผมลองวัดดูละ แล้วก็จุกปลายท่อ อันนี้อย่าตกใจนะครับ คือมันเป็นเทปกาวพันไว้นะครับ เพราะว่าผมต้องพ่นสีด้านในเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวมันจะไปโดนไอตัว จุกปลายท่อเนี่ยนะครับ ผมก็เลยพันเอาไว้นะครับผม อย่าตกใจนะครับ ไม่ใช่ว่าผมพ่นสีทับไม่ใช่นะ ผมใช้เทปกาว พันรอบเอาไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวสีมันจะไปโดนนะฮะ อ่ะ รอยเชื่อมนะฮะ เนี่ย ตามเนี้ยนะครับผม อาจจะมีเบี้ยวบ้างนะ ขออภัยด้วยนะครับ ตามเนี้ยนะครับ อืม อันนี้มีสนิมนิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็เป็นปลายที่ใช้แล้วนะฮะ ไม่ใช่ปลายใหม่นะครับ เดี๋ยวผม อ่ะ เนี่ยนะครับ ตามนี้ ตามนี้นะครับ ไล่ไปนะครับผม ไล่ไปนะฮะ โอเค ก็ถ้าสนใจอยากจะส่งไปมาให้ผมพาให้ก็ทักมาได้นะครับผมเพจ Tsar Bom Racing นะครับ จะลูกขนาดไหนจะเอาเป็นผ่าอะไรนะครับ ก็สั่งได้นะครับผม ส่วนทางร้านมีแค่สามอย่างให้เลือกกันนะครับ ก็คือผ่าหมกเงียบผ่าหมกธรรมดาแล้วก็ผ่าดังนะครับ ให้เลือกกันสามอย่างนะฮะ ผ่าอย่างอื่นไม่ได้รับผ่านะครับผม นะ ถ้า จะสั่งผ่านอกเหนือจากสามอย่างนี้ผมไม่ได้รับนะครับ โอเคนะครับผม ตามนี้ ไส้ด้านในนะครับ เป็นไส้ตะแกรงนะครับผม ทั้งใบนะครับผม แล้วก็ยัดใยแก้วนะครับ ทั้งใบเหมือนกันนะครับ ทั้งใบ นะ อ่า เดี๋ยวให้ดูไส้ตะแกรงนิดนึงนะครับ โอ้ย อ่า เห็นไหมครับ ไส้ตะแกรงนะครับ ไม่ใช่ไส้แป๊บนะครับผม ไส้ตะแกรงทั้งใบครับผม แล้วก็ยัดใยแก้วเต็มใบนะฮะ ตรงนี้ก็ยัดนะครับ อย่างที่ได้ถ่ายคลิปตอนที่ เอ่อ ตอนยัดใยแก้วให้ดูกันนะครับ ตรงนี้ก็ยัดแล้วนะครับผม ไม่ใช่ว่าปล่อยทิ้งให้เป็นเป็นอากาศนะครับ ไม่ใช่นะครับ ยัดให้เต็มใบก็คือเต็มใบครับผม โอเคครับผม ถ้าสนใจทักมาได้นะครับผม เพจ Tsar Bom Racing นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอะไรรีวิว เดี๋ยวผมลงให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ